รู้ไว้ไม่เสียเปรียบค่าสินไหมทดแทนจากพรบในกรณีที่ผู้ประสบภัยพิสูจน์ได้แล้วว่าเป็นฝ่ายถูก จะสามารถเบิกค่าสินไหมทดแทนจากพรบได้เท่าไหร่ วันนี้จะมาสรุปให้ฟังสั้นๆง่ายๆ ด้วยเหตุการณ์ต่อไปนี้ หนึ่ง ค่ารักษาพยาบาลจ่ายตามจริงไม่เกินคนละ แปดหมื่น บาท สอง ในกรณีที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงจะได้รับเงินชดเชยคนละ ห้าแสน บาท สาม ในกรณีที่ สูญเสียอวัยวะ สองส่วนขึ้นไปอันได้แก่ ข้อมือสองข้างข้อเท้าสองข้างลูกตาสองดวง อย่างใดอย่างหนึ่งรวมกันสองส่วนขึ้นไป ผู้ประสบภัยจะได้รับเงินชดเชยคนละ ห้าแสน บาท สี่ กรณีที่ทุพพลภาพถาวรหมายถึงไม่สามารถประกอบอาชีพตามปกติได้จะได้รับเงินชดเชย คนละ สามแสน บาท ห้า กรณีที่สูญเสียอวัยวะหนึ่งส่วน จะได้รับเงินชดเชยคนละ สองแสนห้าหมื่น บาท หก กรณีที่สูญเสียนิ้วตั้งแต่หนึ่งนิ้วขึ้นไปจะได้รับเงินชดเชยคนละ สองแสน บาท เจ็ด กรณีนอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจะได้รับเงินชดเชยวันละ สองร้อย บาทไม่เกิน ยี่สิบ วันสูงสุดคือ สี่พัน บาท